ดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่สวนคุณกวาง Channel นะคะสำหรับ EP นี้นะคะกวางก็จะมี ไม้ราคาแบ่งปันมาฝากพี่ๆทุกคนนะคะ ที่กดเข้ามารับชมนะคะ ฝากพี่ๆกดติดตามกดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กวางเองนะคะ ในการทำคลิปต่อๆไปนะคะพี่ๆค่ะสำหรับ EP นี้นะคะ กวางจะมาจัดส่งฟรีนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเก็บปลายทางนะคะ ขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะพี่นะคะ พี่ๆค่ะนี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ เป็นแบบนี้นะพี่ๆนะ แบบนี้เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวอีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ เซตนี้นะคะ3ต้นนะคะ150 บาทส่งฟรีค่ะ พี่ๆค่ะนะคะนี่ค่ะ ลูกไม้นะคะ พี่ๆค่ะ หน้าแบบนี้นะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ พี่ๆค่ะ ต้นที่2นะคะ อันนี้ต้นที่3นะคะ3ต้นนี้นะคะ150 บาทส่งฟรีนะคะ ปลายทางขออนุญาตบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวเราไป พบกับเซตต่อไปได้เลยค่ะนะคะ
ที่ 3
พี่ๆค่ะให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะ นี่เลยนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ ต้นที่1นะคะ อันนี้ต้นที่2นะคะ พี่ๆค่ะ สีสวยมากๆเลยนะคะ ต้นที่3นะคะ เป็นแบบนี้นะคะ3ต้นนี้นะคะ พี่ๆค่ะ150 บาทส่งฟรีค่ะเซตต่อมานะคะ ให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะ นี่ต้นแรกนะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะ3ต้นนี้นะคะ150 บาทส่งฟรีค่ะ
อันนี้จะให้ดูนะคะ ราชาวดีนะคะพี่ๆขาต้นนี้นะคะ ให้ดูความงามของน้องๆนะคะ ราชาวดีต้นนี้นะคะ200ส่งฟรีค่ะ แล้วก็อีกต้นหนึ่งนะคะอันนี้เป็นราชาวดีเช่นกันนะคะ150ค่ะพี่ๆขา
ต่อมานะคะประกอบไปด้วยนี่เลยค่ะ ลูกไม้นะคะพี่ๆค่ะ ให้ดูความงามของน้องก่อนนะคะ ลูกไม้ต้นนี้นะคะ แล้วก็แบบนี้นะคะ ต้นที่2นะคะ อันนี้ต้นที่3นะคะ เซตนี้ก็150 ส่งฟรีค่ะ
เซตต่อมานะคะ
ประกอบไปด้วยนะคะ นี่เลยนะคะ ต้นที่1นะคะ ต้นที่2นะคะ ต้นที่3นะคะ มีป้ายเขียวๆแบบนี้มาด้วยนะคะ เซตนี้ก็ราคา150 บาทค่ะนะคะกวางก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกคนนะคะ
สำหรับ EP นี้
ที่เข้า กดมารับชมนะคะ สวนคุณกวาง Channel นะคะ วันนี้กวางก็จะแบ่งไม้เท่านี้ก่อนนะคะ พี่ๆค่ะเดี๋ยวเราพบกันใน EP หน้านะคะ ขอบคุณพี่ๆมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ